นี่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  นี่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  นี่หนึ่งตัว หิวเลือดแล้วก็พร้อมไปฆ่าตัวต่อไป นี่หนึ่งตัว สองตัว
光り輝く世に一目惚れかな。
เอาละครับกับสวัสดีหนุ่มสาวหน้าตาดีทุกๆคนที่แวะผ่านเข้ามาดูช่องของผมนะครับวันนี้คุณอยู่กับเกม Extraordinary One สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมารีวิว gameplay หรือว่า ตัวละครหนึ่งนะครับผมซึ่งมีอยู่มาค่อนข้างที่จะนานมากๆแล้วนะครับผมนั่นก็คือ
勝手に触るな。余は海運の王だぞ。
Kingfisher นั่นเองนะครับสำหรับตัวละครนี้ทำไมผมถึงจับมารีวิวนั่นก็เพราะว่าผมเนี่ยได้ทำการ เติมเงินนะครับผมในแพ็ค15 ดอลเข้าไปนะครับผมเพื่อที่จะเอาเพชรมันเนี่ยมาเปิดกาชาไม่ใช่มาซื้อ skin ของตัวละครนี้นะครับผม มาดูกัน นี่คือ skin ที่ผมจะซื้อนั่นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะมาซื้อไปพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะ เป็นไงเท่ไหม นี่คือผมตกใจมากเลยนะว่าเห็น skin ตัวนี้ครั้งแรกเนี่ยไม่คิดว่าจะเจ้าของ skin เนี่ยจะเป็นตัวโง่ๆที่อยู่หน้าปกของผมตอนนี้นะนั่นก็คือ Kingfisher นะฮะซึ่ง ผมมีรู้สึกจะมีเขาเรียกว่าคูปองในการลด ราคาในการใช้ gem อยู่หรือเปล่านะนี่ น่าจะอันนี้ป่ะ ถ้าผมใช้เดี๋ยวมันจะสามารถลดได้60 gem หรือเปล่าอันนี้ผมเข้าใจถูกไหม50 gem voucher ผมลองใช้นะ เอ้ยต้องกดซื้อใช่ไหม โอเคเดี๋ยวลองดูว่าจะได้ไหม มาเลยดีกว่าเพื่อนๆราคาอยู่ที่957นะครับตอนนี้ผมมี1,000 กว่าก็จะจัดการซื้อกันเลยนะครับเราซื้อเป็นแค่ Only One มันมีแบบใช้คูปองไหม นี่ไง ไอ้ใช้ได้เดียวด้วยโอ้โหเหลือจะเชื่ออะไรครับทุกคน confirm ไป ก็จะได้ลดราคาอีก50 gem นะฮะ ซื้อไปเข้าหนูในราคา907นี่ ของจริงเกินโอ้โห สวยงามอลามแท้ดูแล้วไม่ค่อยจะตึง เรียบร้อยนะอันนี้ก็เป็นอีก skin หนึ่งที่มาใหม่เช่นเดียวกันแต่ว่า ตัวนี้จะมา ก่อนหน้าของเจ้า Kingfisher นะครับเรามารีวิว skin ใหม่ดีกว่านี่โคตรจะเท่โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปหาห้องกันเลยดีกว่านะครับเรามี skin สวยๆเนี่ยเราก็จะต้องมาโชว์ใน rank หรือเปล่าเพื่อนๆเราไปเล่นในแบบธรรมดามันก็จะแบบ เฉยๆไปนะผมว่า เรามีของดีแล้วก็ต้องโชว์ซะหน่อย โคตรจ่าเท่ โอเค สำหรับตัวละครนะครับก็คิดว่าเป็นตัวเนี้ยเป็นตัวละครที่เป็นสาย assassin นะสามารถเอาไปยืนเลนก็ได้หรือว่าจะเอาไปป่าก็ได้นะอันนี้คือส่วนตัวแต่ถ้าเพื่อนมีป่าอยู่แล้วเราก็ไปยืนเลนดีกว่านะก็คือปล่อยให้อัลฟาไว้เขาไปป่าดีกว่า นะครับเราจะไม่ทับกับตำแหน่งเพื่อนนั่นเองนะครับ สำหรับ นะครับผมของที่ใช้ ไม่แน่ใจอ่ะผมเอาเป็น อันแรกหรืออันที่สองเอาอันที่สองแล้วกันแล้วก็อันนี้ก็เอาเป็นอันที่สองด้วยนะครับผมไม่แน่ใจว่า ไอเทมของตัวนี้แนะนำที่การออกของประมาณไหน นะครับ เดี๋ยวเรามาลงแรงกันเลยดีกว่า มา เกมเราเริ่มกันแล้วนะครับผมได้เวลาที่เราจะไปโชว์ skin อยู่ตรงกลางซะด้วยนะ โอเค ไปเลนไหนดีอะพี่ชาย แล้วเองไปกองอะไรตรงนั้นไปบนแล้วกัน <laughs> งงกันดิ อ่ะสำหรับนะครับตัวโพไซดอนตัวนี้ก็คือแนะนำให้อัพท่า1นำนะครับผม2ตามนะครับแล้วก็ในส่วนของ passive เนี่ย ในส่วนของโพไซดอนเนี่ยก็คือจะสามารถ เดินบนดินได้แล้วก็จะสามารถดำน้ำได้นะครับดำน้ำได้ก็ต่อเมื่อเรามี ulti เท่านั้นนะครับดำดินก็จะสามารถโจมตีปกติได้แต่ถ้าเกิดดำน้ำก็จะไม่สามารถตีได้แล้วเองไปแจกอะไรตรงนั้นหรอเพื่อน รอดไหมโอ้ยรอดฉันนึกว่านายจะไปแจกต้นเกมซะแล้ว นี่คือลงแรงต้องตึงทุกรอบ โอเค ตีมาครับผม สำหรับ skill 1นะครับผมจะเป็นการทำ damage ไปรอบๆนะครับผมศัตรูที่โดนท่านี้เนี่ยจะทำให้ติด slow ด้วยนะเท่ป่ะ ท่า2นะครับจะเป็นการ dash ไปในทิศทางที่เรากำหนด พอเรา dash แล้วเนี่ยก็จะสามารถโจมตีปกติได้ด้วยนะครับ นี่ถึงกับต้องแฟดนะเพราะว่ารับ damage ของ อัลฟาไว้นายไปคิวอะไรตรงไหนทำไมฉันไม่ได้มอง นี่ปาดหนึ่งทีไม่โดนและการโจมตีเรายังสั้นอยู่ ไม่เป็นไรเอาแค่ skin ผมสวยเนี่ยมันก็ เกินพอแล้ว นี่หนึ่งที ไอ้นี่คือไม่ได้ตีปกตินะมันตีเองถ้าเกิดศัตรูอยู่ในระยะที่แบบถึงมันก็จะหวดของมันเองนะอันนี้คือ เป็น ของ skill 2นั่นเองนะ เพื่อนใจเย็นดินายก็เห็นอยู่ว่าเราก็มาอยู่คนเดียวเนี่ย รอ ตัวละครนี้เป็นตัวที่ใช้ mana ค่อนข้างที่จะเยอะนะเวลาออก skill อะไรเนี่ยก็ ระมัดระวังกันหน่อยหนึ่ง เฮ้ยย่อปาด2ทีเป็นการไอเนี่ยไม่รอดละไอ ตัวผู้หญิงเนี่ยถ้ารอดเนี่ยก็คือลบเกมทิ้ง วาย เฮ้ยยะ วับนี่หนึ่งที วับเอามาไว้โอ้โห มาแล้วหนึ่งทีนี่แดดโคตรหล่ออย่าตี ผมเห็นเอาเฝ้าไว้เร็วกว่านี้คือไม่เข้านะคือยังไงคือได้ช่วยแน่นอนไม่เสียด้วย แย่เลย จังหวะเมื่อกี้ผมโดนสัตว์เลี้ยงของซีรินแม่งตีอ่ะไม่งั้นแบบ แล้วนะ ไม่งั้นมันคือแบบยืนแล้วอ่ะโอ้โห โอเคเราก็พยายามรักษาระยะห่างแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อเราเปิดเราค่อยตามแล้วกันนะครับผม อย่างนี้ดีกว่า ปาดหนึ่งที เพื่อนเปิดสวยนะแต่ว่าเดี๋ยวเรารอตามเรื่อยๆ เอาไงเพื่อน เฮ้ยอย่าเปิดไกลเกิน โอเคยิงครับ โอ้ยโอ้โอ้ เอ้ย รอดไหม โอ้ไปดีกว่าวับ ยังไม่เลิกตีสัตว์เลี้ยงมันเนี่ย โอ้ตายแน่นอน ปาดเหงื่อแล้วปาดเหงื่อแล้ว เรามาโชว์ skin เฉยๆไว้เพื่อนแล้วก็รีวิว gameplay นิดๆหน่อยๆ <laughs> มาตั้งใจเล่นตั้งใจเล่นเฮ้ย เองมาเล่นแรงเหมือนเองมาโยนยังไงไม่รู้เลยว่ะ ใช่ไหมโพไซดอน เทพไม่เคยโยน เทพไม่เคยสุงสิงกับคนอื่น เทพควรจะแข็งแกร่งเทพมันควรจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมเอาฟ้าไว้ เอาฟ้าไว้บอกว่าใช่ เจ๋งเอ้ยดักหลังนะดักหลังนะเพื่อนดักหลังนะ สวย นี่สวย จัดเลยครับผมจัดเลยจัดเลย จัดเลย จัดเลยสวยงามนั่นแหละเราได้แค่ช่วยเนี่ยแหละ assassin ที่ดี เพื่อนคลิปหมดเพื่อนคลิปหมดใจเย็นนะ ไอเนี่ยนะเอาฟ้าไว้นี่คือแบบเดี๋ยวผมดำดินรอแล้วกัน เอ้ยป้อมขวางทาง ขวางทาง โอ้โหโคตรจะเก่งเลยว่ะเพื่อนไปเอาไว้ดีกว่า นะ เฮ้ยย่อย่อปาด เราต้องตีกบเราไม่ใช่ปาดแต่เราก็ต้องเอากบเพื่อ เอ้ยสวย ได้เลือดมานี่คือเยี่ยมเลยนะ นี่กันให้กันให้เอ็งทำอะไรเพื่อนผม
ว้าว
เฮ้ย เท่ปะโคตรจะเท่ เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่เก่งนะผมว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยได้ลองฝึกดีๆแล้วเนี่ย เก่งมากเลยแหละ โอเคสำหรับ Awaken นะครับอัพมาด้านขวานะครับผมในขั้นแรกเนี่ยจะได้ในส่วนของความเร็วในการโจมตีที่เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผม เท่ปะ นี่ก็เท่ละ อันนี้คือผมยังไม่ได้ไปดูป้อมไหนเลยนะกำลังแบบดูเดือดดูเดือดพาน เอาละยังไงดีเพื่อนมีแท้งที่ดีโพไซดอนก็พร้อมบวกพร้อมใส่ ยังไง โอเค เอ็งไปไกลผมมากเลยอะคือแบบทิ้งระยะห่างให้แบบมันบาลึกๆหน่อยเพื่อนเอ็งอยู่แบบ โดดๆอย่างเงี้ยก็ซวยสิ เอาแฟดเลยเหรอเฮ้ยพี่แกนี่จ่ายแฟดเลยเหรออ้าวผมเหลือจะเชื่อ
防御塔に敵襲あり。
ฮะว่าบนเนี่ยเอาอะ
ご貴重なの。
นี่ปาดหนึ่งทีปาดหนึ่งที ปาดหนึ่งทีสวย เฮ้ยไอ้นี่มันกดวิ่งเลยนะ เฮ้
防御塔に敵襲あり。
ย โอ้โหข้างล่างพี่ชายข้างล่างมีเป็นกระวง ไปละ
氷結。
ไปละข้างล่างนี่คือมีเบงกระโปรงเลย ได้ดูไหม เก็บเอาเข้าไว้เก็บโอ้
Your team has destroyed a guardian.
โอ้ย วินี่มันร้ายอ่ะไอซีลินนี่มันร้ายนะ เพลงดาบอันรวดเร็วของเองนี่ทำให้ข้าตกใจไปนักต่อนักแล้วฉันไปเอากบดีกว่ามั้ง แต่ป้อมบนนี่คือแตกนะอุ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดน
ディフェンド大白。
เอ้ย มาแล้ว กดทุกอย่างที่มีเป็นการ หลอกคู่ต่อสู้โพไซดอนบอก
防御塔に敵襲あり。
ทำไมเองเดินช้าๆหรือเปล่าเดี๋ยวฟ้าผ่า ไอ้ข้างล่างนี่ใครดูแลเนี่ยโอ้โหเจอไวท์ไทเกอร์เข้าไปป้อมแตกนะ ข้างบนก็ไม่น่ารอด
防御塔に敵襲あり。
จัดเลยเพื่อนเองเปิดเดี๋ยวผมตามแค่นั้น เอง
Your guardian has been destroyed.
มาละ
A competitor has been slain.
เออ เออเออไม่ไหวแล้วเพื่อนโอ้โหเตือนจัดเตือนจัดอันนี้คือเรียกเตือนจัดออกมาได้ไหม ไปรับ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  โอเคมา เอ้ เพื่อนส่งนะเองอะไม่รอด ฉันตามไหมล่ะเออนั่นแหละซีลินโอ้โห เองกดอะไรเนี่ยอาเธอร์ เอายังไงอุ้ยโอ้โห เมื่อกี้คือเอาลูกศรธนูเนี่ยจ่อที่คอหอยนะฝั่งทางซีลินนี่ก็คือเตรียมที่จะแทงสวนอาเธอร์ สรุป คือ
An ally has been slain.
แทงพร้อมกันตายคู่เลย รวมผมไปด้วยนี่ก็คือ แย่นะทีม มาละ skin ก็แพงไม่แรงได้ยังไง มาละขอพูก่อนเลย ฝั่งพวกนายเนี่ยน่าจะแข็งแกร่งกันพอสมควรแต่ฉันต้องไปการเลนก่อน คลิปมายัง มาละ ปาด เป็นงั้นป้อมเราแตกไม่หยาบเลย มาละเพื่อน ทำอะไรกันตรงนั้นน่ะ
A competitor has been slain!
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเอ้ยผมสตันไม่โดนยิงไม่เข้า เอ้ย
An ally has been slain.
โอ้ย โอ้โหเดินเป็นเพื่อนเลย
Competitor has been slain!
รอดไหมยังรอดอยู่ โอ้เมื่อกี้คือแบบสตันไอ ทไวไลท์ไม่โดนนะถ้าโดนนี่คือน่าจะมีศพอยู่อ่ะ โหโคตรเสียดาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรดอนไม้ดอนไม้ คือเราก็ต้องบอกตามตรงนะคือไม่ได้ช่ำมากอะแต่ก็คือเล่นได้ ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่ง ขอแค่ไม่แจกแล้วก็ทำลูกเกมให้เพื่อนเนี่ยผมว่าโอเคแล้ว สวยอีก8วิเดี๋ยวผมไปเอากบนะ เพื่อที่จะ เฮ้ยเหมือนมันเตรียมเหมือนกันหรือเปล่า ผมว่ามันเตรียมเหมือนกันหรือเปล่า ใช่เป็นไปได้ใช่ ลงตัวหน่อยเพื่อน
An ally has been slain.
โอ้โหมันกดวิ่งเหรอเนี่ย นั่นแหละมันต้องมีศพหนึ่งดิเอ้ยเอ้ยเอ้ยนั่นแหละพี่ชาย Awaken ขั้นที่2นะครับอัพมาด้านขวาเช่นเดียวกันจะช่วยในการเพิ่มระยะแล้วก็ damage ของตัว โพไซดอนของเรานั่นเองไอ้แทงเรานี่มันแบบโคตรจะ OP โอ้โห ปีนเหรอเพื่อนเพื่อนว่าไงลงตัวลงตัว ผมเห็นมันอยู่แถวนี้ นั่นแหละนั่นแหละเฮ้ย ยิงมันโอ้โหแทงเอ็งเอาสกอร์ไปหมดเลยแล้วฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนจะไปซุกที่ไหนแล้วเนี่ย
Ally has been slain.
ใส่ดิครับ ยิงเลยยิงยิงยิง ยิง ยิงเอ้ยรับป้องกันป้องกันแทงป้องกันอย่า โอ้เจ็บท้อง โอ้ ทำไมเองไม่ขวางวิถีของกระสุนหักเหด้วยค้อนของเอง แตกคู่ คือทำไมผมเล่น rank แล้วผมเป็นกลายเป็น sup ตลอดเลยไม่เข้าใจ
Your team has destroyed a guardian.
งงไหมเพื่อน ผมก็งงเลยเพื่อน นี่โพไซดอน เทพแห่งท้องทะเล
必须保护雨线，
พวกเจ้าเนี่ย
自学。
ดูถูกข้าเกินไปแล้ว นี่มันถึงเวลาที่เราจะต้อง
宝库。
สะสางมันชีดำมาละ วิ่งพร้อมลุย ตายละ นี่แดงหนึ่งที
Ally has been slain.
ปาดหนึ่งทีเป็นยังไงล่ะซีลิน แม้แต่เจ้าก็ไม่สามารถที่โอ้โหตีนเยอะเลยเพื่อนแทงเมื่อกี้เองไม่ยอมขวางวิถีกระสุนแล้วตายคู่ภาพตายังชัดเจน ในรถคูดาวมาถือว่างานดีเราจะไปเอาเลสอีกตัวหนึ่งฮึดจ้ะอ้าวเฮ้ยเลสตายโอ้โหบ้าจริงกดทุก skill ที่มีแล้วใส่บนหน้าตักอาเธอร์เป็นยังไงบ้าง อาเธอร์บอกสบายสบาย ไอ้ข้าอยู่เองเนี่ยแทง20 เท่าสกอร์ค่อนข้างที่จะสูสีดูดีใน rank ระดับมัธยมต้น ตึงจังเลย ไม่เป็นไร เองเชื่อมั่นในโพไซดอนพี่ และเองจะชนะเฮ้ย สู้มันโพไซดอนใส่กินก็แพง มาแล้ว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 พี่ชายฉันมาแล้วฉันมาแล้วไม่ต้องกังวลอีกต่อไปเฮ้ย อ๋อจะตีหมาเหรอแป๊บนึง มาแล้วมาแล้วตีหมาก็ไม่บอกเฮ้ย กด skill รถจ้ะเฮ้ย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  อ๋อไม่เป็นไรเฮ้ยเฮ้ยย่า เป็นยังไงเอาไงเพื่อน เองจะลุยต่อวะล่ะถ้าลุยต่อเดี๋ยวฉันจัดการให้ ตอนนี้คือตึงนะตึงเปรี้ย เพื่อนโดน ไปหักเหแสงมาหน่อยนี่ยังไงล่ะ
You have slain a
หนึ่งที เอ้ย เอ้ยเอ้ยหักเหแสงมาหน่อยสิ ยังไงดีเพื่อน โอ้พวกเองก็ตามกันลึกเกินป้อมดีกว่าเฮ้ย โพไซดอนไม่ยุ่งไม่สูงสิงกับใครจะเอาแต่ป้อมเท่านั้นมันตายสี่เรามีสิทธิ์ที่จะชนะอยู่เฮ้ย ด้วยความแข็งแกร่งของฉัน นี่ โอ้โหเป็นยังไงนี่คือ support นะแล้วกดไอ้นี่เล่นอะไรก็ไม่รู้ นี่ นี่ โคตรจะเท่ครับผม เชื่อไหมเพื่อนๆว่าคนที่ได้ MVP ในเกมเนี้ยไม่พ้นหนึ่งคนที่อยู่กับผมตลอดเวลา คนที่คอยมักจะเปิด ทุกท่วงท่าไล่ลำกระบวนท่า ก็ไม่แปลกนะอันนี้คือไม่แปลกจริงๆคือเป็น sup ที่เล่นดีมาก เล่นดีกว่าผมที่เป็น sup <laughs> โอ้ยเก่งกว่าพี่ชาย ชอบชอบชอบแต่ผมว่าผมไม่ได้เล่นแย่แค่สกอร์ไม่ได้แบบฉูดฉาดแค่นั้นเอง99 ก็ เป็นอันดับ 3 รองจากอัลฟาไว้ก็ได้ในส่วนของการช่วยที่ค่อนข้างเยอะตายก็พอสมควรนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับเกมรีวิวตัวละครโพไซดอน ถ้าเพื่อนๆชอบยังไงเดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมอยากให้ผมทำตัวอะไรเล่นตัวอะไรนะครับผมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับผม เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับสนุกกันไหมเอ่ยสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ฝากช่วยกันกดติดตามกันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมจะเป็นคลิปอะไร ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย